ครับ สวัสดีครับกับผมนายจิรเดช ลำเพย TP1N วันนี้ผมจะมาสรุปความเข้าใจของตัวเองในรายวิชา C Programming หรือภาษา C นั่นเองนะครับ ที่อาจารย์ได้สอนมาในวันจันทร์นะครับ ครับตัวแรกครับคือ short code ตัวที่เราป้อนข้อมูลเข้าไป ครับตัวที่สองคือ Object File ตัวที่เรา compile มาแล้วนะครับ ครับตัวที่สามคือตัว executable file นะครับ คือตัวที่เรา linker มาแล้วนะครับ ดูจากตัว source code นะครับ ตัวที่เราป้อนข้อมูลเข้าไปแล้วเราบันทึกไฟล์นะครับ นามสกุลมันจะเปลี่ยนเป็น .cpp นะครับ เรา compile มาเสร็จมันจะเป็นตัว object file นะครับ นามสกุลมันจะเปลี่ยนเป็น .obj นะครับ และถ้าเรา linker เสร็จนะครับ นามสกุลมันจะเปลี่ยนเป็น .exe นะครับ นะครับอันนี้เรามาดูโปรแกรมกันเลยนะครับ เรามาดูกันที่โปรแกรมครับ ครับสำหรับโปรแกรมนะครับอันดับแรกเราเซฟไฟล์ก่อนนะครับ เรามาที่ Save As นะครับ แล้วก็พิมพ์ไป T E P 18ครับ ไฟล์ก็จะขึ้นด้านขวามือนะครับ หายไอ้เหี้ยครับ ต่อไปเราก็จะทำการเซฟไฟล์นะครับ ต่อไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Save As นะครับ แล้วก็พิมพ์ไป TEP 18นะครับ แล้วเราก็มากดโอเคนะครับ ครับ ไฟล์มันจะเด้งขึ้นทางด้านขวามือนะครับ มันจะเขียนว่า C CPP ไฟล์นะครับ แล้วเราก็มา compile ต่อนะครับ compile กดที่ Ultimate Function แล้วก็ F9 ครับนะครับ มันจะแจ้งขึ้น คือไม่มีอะไรผิดพลาดและไม่มีอะไร error นะครับ ปึ๊บมันจะก็จะแจ้งขึ้นทางหน้าขวามือจะเป็น obj ไฟล์นะครับดังนั้นเราก็มาจะมา render ต่อนะครับ กด Ctrl แล้วก็ฟังก์ชันแล้วก็ F9 นะครับ ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นทางด้านขวามือครับ คือไฟล์ที่สำเร็จและนำไปใช้ได้ในทุกเครื่องนะครับ ดังนั้นผมขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ